ห้องสมุดประชาชนอำเภอสันป่าตอง ขอนำเสนอ แนวปฏิบัติที่ดี Best Practice ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย เรื่องการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยใช้ศูนย์เรียนรู้ครูภูมิปัญญาไทย เพื่อสืบสานวรรณกรรมพื้นบ้านล้านนา ค่าว จากจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการยกระดับคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของชาติและท้องถิ่น ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อสร้างความพร้อมในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย และการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับประชาชน วรรณกรรมพื้นบ้านล้านนาค่าว เป็นการเรียนรู้ศิลปะการใช้ภาษาในวรรณกรรมค่าว ของศูนย์เรียนรู้ครูภูมิปัญญาไทย รุ่นที่เจ็ด สาขาภาษาและวรรณกรรม โดยพ่อถนอม ปาจา ครูภูมิปัญญาไทย มีวัตถุประสงค์เพื่อเรียนรู้ศิลปะการใช้ภาษา ด้านการใช้คำ การใช้ความเปรียบ และศึกษาด้านลีลากลอน ค่าว เป็นวรรณกรรมที่มีคุณค่าทางด้านภาษาของล้านนา บอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ แสดงออกถึงภูมิปัญญาและวิถีชีวิต สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมประเพณี แฝงด้วยคติธรรม สุภาษิตสอนใจ และยังแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น แต่ปัจจุบันการประพันธ์และการเล่าค่าวไม่ได้รับความสนใจ ขอบเขตเนื้อหาของการศึกษาในปัจจุบันไม่ได้กล่าวถึงวรรณกรรมหรือฉันทลักษณ์ร้อยกรองท้องถิ่น ส่งผลให้นักเรียน นักศึกษา หรือคนรุ่นใหม่ไม่รู้จักวรรณกรรมค่าว และไม่เกิดการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ขึ้น หากไม่ได้รับการจัดการอย่างเหมาะสม ค่าวก็อาจจะเลือนหายไป ห้องสมุดประชาชนอำเภอสันป่าตอง สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสันป่าตอง ร่วมกับศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาไทย รุ่นที่เจ็ด สาขาภาษาและวรรณกรรม ได้ตระหนักถึงคุณค่าภาษาและวรรณกรรมท้องถิ่นพื้นบ้านล้านนา ว่าควรมีการถ่ายทอดองค์ความรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อมิให้ภาษาและวรรณกรรมท้องถิ่นพื้นบ้านล้านนาสูญหายไป โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้านภาษาและวรรณกรรมท้องถิ่นพื้นบ้านล้านนา ค่าว และเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เยาวชนและประชาชนทั่วไปได้เห็นความสำคัญ มีการเรียนรู้ สืบทอด และสร้างสรรค์ผลงานวรรณกรรมท้องถิ่นพื้นบ้านล้านนาต่อไป กระบวนการดำเนินงานเพื่อนำไปสู่แนวปฏิบัติที่ดี มีการประชุมชี้แจงให้บุคลากรผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ ค้นหาและประสานภาคีเครือข่าย รุกถึงที่ลุยถึงถิ่น จัดทำแผนและออกแบบกิจกรรมอย่างมีส่วนร่วม จัดทำหลักสูตรและโครงการขออนุมัติงบประมาณจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการจัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ โดยใช้ครูภูมิปัญญาไทย ศูนย์เรียนรู้ครูภูมิปัญญาไทย สาขาภาษาและวรรณกรรม ประกวดและเผยแพร่ผลงานการแต่งและอ่านวรรณกรรมค่าว มีการสรุปและรายงานผล เผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรม ส่งเสริมและพัฒนาการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง สู่เป้าหมายการเรียนรู้ตลอดชีวิต ปัจจัยความสำเร็จ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม และศูนย์เรียนรู้ครูภูมิปัญญาไทย สาขาภาษาและวรรณกรรม โดยพ่อครูถนอม ปาจา ซึ่งได้รับรางวัลเพชรราชภัฏเพชรล้านนา ปัญหาและอุปสรรค คนรุ่นใหม่ในปัจจุบันไม่ค่อยสนใจในการเรียนรู้เรื่องวรรณกรรมค่าว และขาดการสืบทอดการสร้างสรรค์ผลงานวรรณกรรมค่าวอย่างต่อเนื่อง ข้อเสนอแนะ ควรประชาสัมพันธ์กิจกรรมและผลงานผ่านสื่อออนไลน์ให้หลากหลายและต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ แนวทางการพัฒนาต่อเนื่อง พัฒนารูปแบบการเรียนรู้วรรณกรรมพื้นบ้านล้านนา ค่าว ให้ทันสมัยและทันต่อการเรียนรู้ของคนรุ่นใหม่ให้มากขึ้น
อ้ายนี้ฮักน้องเหมือนของฮักป่า เหมือนข้าวฮักนา เหมือนหมาฮักเจ้า เมื่อจับใจแฮงบ่แน่นใจกา จับใจครูบาบ่จับพระน้อย คนตุ๊กก็ตุ๊ก คนเที่ยวก็เที่ยว